ครับวันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของ มอเตอร์ Bow นะครับที่ เราใส่ใน Grip Print แล้วก็ มีการอัดไฟจาก 12 เป็น 24 นะครับ ปัญหาที่เราจะพบ เจอบ่อยก็คือ พังครับเรามาดูการพังนะครับอันนี้คือลูกที่พังนะครับ นี่นะครับ จุดที่1นะครับ แล้วก็ จุดที่2นะครับก็คือเสื้อจะมีรอยไหม้นะครับ อันนี้ถ้าจุดที่1เนี่ยสาเหตุนะครับนี่คือ ขั้วเสา A หลวมนะครับ นี่นะครับพอหลวมปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดความร้อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ต่อมาจุดที่2นะครับก็คือ จุดนี้ครับที่เราจะเจอกันบ่อยๆก็คือ ขั้วลบนะครับนี่จะเป็นขั้วลบถ้าดูจากอันนี้นะครับก็คือจะยึดติด จากเสื้อมอเตอร์ขึ้นมานะครับซ้ายกับขวานะครับก็คือก้อนซ้ายกับก้อนขวานะครับ เพื่อที่จะส่ง กระแสไฟลบเข้ามานะครับส่วน คู่นี้นะครับก็จะเป็นไฟบวกก็คือจะกินกระแสจากเสานี้นะครับมาตรงนี้แล้วก็ ส่งผ่านตะปานไฟตัวนี้มาฝั่งนี้นะครับก็เป็นขั้วบวก ขั้วลบอย่างนี้นะครับต่อมา เราลองมาวิเคราะห์กันนะครับ ว่า มันพังเพราะอะไรจริงๆท่านต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า เอามอเตอร์12เนี่ยไปใช้กับ24เนี่ยยังไงก็พังครับบอกได้เลยแต่ เราจะทำยังไงให้มันพังช้าลงนะครับมันมีวิธีครับการทำให้พังช้าลงแต่ ก็คือจะต้องละเอียดนิดนึงครับอันนี้คือสาเหตุนะครับต่อมานะครับ มอเตอร์ standard เนี่ย12 โวลต์ถ้าเราถอดออกมานะครับก็คือ ขั้วลบเนี่ยสังเกตไหมครับ ก็จะเป็น น็อตแฉกเนี่ยยึดกับ ตัวบาร์ทองแดงแค่นี้นะครับ ซึ่ง น็อตเนี่ยถ้าขยายดูนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตไหมครับว่ามันจะเป็น paper นะครับก็คือหมายความว่าปลายมันจะเรียวนะครับแล้วก็ขึ้นมาหนา ซึ่งตรงนี้นะครับซึ่งพอเราไปใช้กับกระแสไฟ 24 โวลต์เนี่ย เวลาถ้าอะไรที่มันไม่แน่นเนี่ยมันจะเกิด อาการหลวมเพราะว่ามันมีกระแสไฟผ่านที่เกิดความร้อนพอหลวมปุ๊บเนี่ย ไฟมันก็จะผ่านมาไม่ดีตรงนี้ก็จะเกิดความร้อนนะครับ ก็จะเหมือนตัวนี้นะครับอันนี้คือนี่นะครับ นี่นะครับก็คือ หวานไปเลยนะครับเนี่ยนะครับคือสาเหตุนะครับ นี่คือหวานไปเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ย มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ ทำให้มอเตอร์เนี่ยมันเกิดมีปัญหาเนื่องจากกระแสไฟมันไม่ balance บวกเนี่ยรับจากรีเลย์มาตรงๆนะครับผ่านรีเลย์ มาเลยแล้วก็มาเข้าที่รีเลย์ผ่านจากแบตมาเข้าที่รีเลย์แล้วก็มาที่มอเตอร์เพราะฉะนั้นบวกจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ลบเนี่ยจะผ่านที่เส้นนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวมันเนี่ย เป็นกาวแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เพราะฉะนั้น จุดเนี้ยจะมีปัญหายิ่งเมื่อก่อนผมเคยบอกว่าให้กวดจุดนี้บ่อยๆนะครับหลังจากไปเที่ยวมาหรือไปแข่งขันเนี่ยพอกวดมากๆเนี่ยมันจะเกิดอาการหวานเพราะตรงเนี้ยน็อตมันเป็น paper แล้วมันยึดได้นิดเดียวนะครับวิธีแก้ปัญหาให้มันคงทนขึ้นนะครับดูจากอันนี้เริ่มทำแล้วนะครับก็คือใช้เป็น แหวน สปริงนะครับแล้วก็ตัวเมีย ยึดให้แน่นนะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้กระแสไฟมันเดินดีขึ้นแล้วเวลาเกิดความร้อนเกิดอะไรเนี่ยแหวนสปริงเนี่ยมันจะทำให้แน่นจะทำให้ไม่มีอาการอาร์คซึ่ง จะทำให้มอเตอร์เนี่ยมันคงทนขึ้นนะครับในการรับกระแสไฟโหลดเยอะๆนะครับอันนี้คือจุดแก้ปัญหาของตัวลบนะครับ หลายท่านบอกเฮ้ยทำไมถึงกล้าพูดอย่างนี้จากสถิติที่ส่งมันออกไปลบนะครับ10ลูกเนี่ย ถ้าเป็นระบบเดิมๆเนี่ย ส่งออกไป10ลูกใช้ไฟ12โวลต์เนี่ย ตาย8พิการ2ตามสถิติแล้วคือเหมือนเป็นศูนย์นะครับคือกลับมาก็คือเละโยนทิ้งแต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มทำตรงนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นว่าส่งออกไป10ลูกเนี่ย ตาย6พิการ2รอด3เอ้ยถูกไหม6 8รอด2โทษทีครับรอด2ก็คือถือว่า มีผลประกอบการที่ดีขึ้นความคงทนดีขึ้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ถือว่าโอเคทำให้มันทนขึ้นต่อมาอีกจุดหนึ่งนะครับ ไฟบวกนะครับอันนี้คือ การประกอบ มอเตอร์โดยที่ประกอบไปงั้นๆนะครับก็คือใส่ให้มันติดนะครับท่านสังเกตเห็นตัวลวดทองแดงนี่ไหมครับ นี่นะครับมันจะมีอาการพับ นะครับเนี่ย นี่นะครับเห็นไหมครับมันจะพับอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับมันจะ ขยุกขยุยอยู่อย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าใช้กับไฟ12อ่ะจะไม่ค่อยมีประเด็น นะครับแต่พอใช้กับไฟ24นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ จุดที่มันหักเนี่ยหรือขยุกขยุยเนี่ยมันจะเกิดความร้อนสะสมนั่นหมายความว่ากระแสไฟมันวิ่งผ่านแล้วมันจะมา drop อยู่จุดที่ ทองแดงมันหักมันก็จะมาพอ load มากๆยื้อมากๆยื้อมากๆมันเป็น overload เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเกิดความร้อนแดงแล้วมันก็จะขาดออกจากกันนะครับทำให้มอเตอร์ไหม้และเสียนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับถ้าเวลาท่านประกอบเนี่ย ก็คืออาจจะใช้ไขควงนี้ก็ได้ครับ ใช้วิธี จัดทรงมันนะครับนี่นะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับจัดทรง ให้มันมีลักษณะโค้งนะครับแล้วก็พยายามเลี่ยงอย่าให้โดนน็อตนี้นะครับเพราะพอโดนปุ๊บมันก็จะเป็นจุด arc ที่เกิดความร้อนได้เพราะฉะนั้น ต้องทำให้มันโค้งอย่างนี้นะครับ ตรงเนี้ยช่วยได้เยอะหลังจากลองทำไปแล้วเนี่ย หลายๆตัวที่ส่งกับเมอร์ Service เนี่ยมักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องขาดนะครับก็คือจะไม่มีปัญหานี่คืออีกจุดหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับมันนะครับอันนี้ผมฝากเป็นแค่แนวทางแก้ปัญหานะครับถามว่า มันจะไม่พังไหมผมตอบไม่ได้แต่มันจะทำให้ มอเตอร์เนี่ยมีอายุขัยที่ยืนนานขึ้นเพราะท่านอย่าลืมว่าการที่ท่านเอาไปขับไฟจาก 12 เป็น 24 เนี่ยมันคือการ overload คือการใช้งานที่หนักหน่วงเพราะฉะนั้นมันมีอายุขัยของเขาบางทีเราแก้ปัญหาตรงนี้ ไปจบแล้วแต่ด้วยความที่ว่าเขาใช้งานมานานใช้งานมาเยอะไปเจอลูกหนักมากๆการดึง load ไม่สัมพันธ์กับเกียร์หรืออะไรพวกนี้มันก็มีผลทำให้มอเตอร์เนี่ยมันไหม้ได้อันนี้ท่านต้องยอมรับนะครับ เราสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้แต่เราไม่สามารถหยุดการพังของมันได้เพราะท่านเอาไปใช้ overload นะครับอันนี้ท่านต้องเข้าใจนะครับว่าการที่อะไรที่มัน over spec overload เนี่ยยังไงก็พังแต่พังช้าพังเร็วเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่เล่น24นะครับต้องทำใจ มันพังแน่นอนครับพังช้าพังเร็วว่ากันเพราะฉะนั้นแนวทางแก้ปัญหาพวกนี้ ลองทำดูครับลองให้ความละเอียดและความใส่ใจกับมันนะครับช่วยได้เยอะครับแล้วก็เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากแข่งขันแล้วเนี่ย ผมเห็นหลายๆทีมมากเนี่ยทิ้งครับใช้คำว่าทิ้ง แข่งเสร็จทิ้งเลย แล้วเดี๋ยวพอจะแข่งถ้ามันยังไม่พังก็เอาไปแข่งต่อซึ่งจริงมันเป็นวิธีที่ผิดนะครับมีหลายๆทีมนะครับหลังจากแข่งเสร็จเนี่ยว่างเว้นเนี่ยครับเนี่ยพวกเนี้ยอันนี้คือมอเตอร์จากทีมแข่ง นะครับพวกเนี้ยจะมีอีกหลายลูกนะครับที่ยังไม่ได้เอาขึ้นมา เวลาแข่งขันเสร็จแล้วเนี่ยจะพังไม่พังเขาไม่สนใจเขาถอดมาเลย ดูแลให้ผมหน่อย อันเนี้ยก็จะช่วยยืดอายุจากของเดิมที่ในทีมมี6ลูก อาจจะเสียไปลูกหนึ่งหรือ2ลูก ที่เหลืออะไหล่บางตัวเอามายำใช้กับ4ลูกได้เพื่อที่จะยืดอายุการใช้งานและก็ต้นทุนซื้อเพิ่ม2ลูกมันจะเป็นการหมุนเวียนนะครับซึ่งผมมองว่า ในการแข่งขันน่ะจะต้องมีจุดนี้นะครับอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าครับผมตามไปทุกสนามไม่ได้ บางสนามผมติดธุระผมไม่ได้ไปถ้าท่านไม่มีอะไหล่สำรองพวกนี้ผมบอกได้เลยว่า เหนื่อยนะครับบางทีคาบลูกคาบดอก จะมีที่ยืนอยู่แล้วแต่มาแป๊กด้วยมอเตอร์เสียรีเลย์พังอะไรพวกนี้ซึ่งมัน เป็นสาเหตุซึ่งน้อยมากนะครับ มันโทษครับมันเป็นสาเหตุที่ไม่น่าเกิดขึ้นมันทำให้ที่ยืนเราหายไปซึ่งจริงๆ ถ้าท่านมีติดทีมไว้เก็บไว้เป็น spare มีอะไรสำรองปัญหาพวกนี้จะไม่เกิดนะครับ อันนี้ฝากไว้เป็นแนวความคิดนะครับไม่มีอะไรถูกอะไรผิดนะครับอยู่ที่ว่าความพร้อมความละเอียดถี่ถ้วนของแต่ละทีมนะครับฝากไว้ด้วยครับ